กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับแม่เลียนเนาะครับท่านผู้ชมแม่เลียนเป็นฝันดีครับท่านผู้ชมฝันเห็นเอื้อยเอื้อยที่ตายแล้ว มากับผีนาขี่รถมอเตอร์ไซค์คันสีแดงๆนะครับมาไม่สงสัยย่านมาทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์คันแดงอีกเนาะครับงวดนี้เนาะ ที่สำคัญนั่นเอื้อยเพิ่นศูนย์แห่งครับ สิไปหักคอหลานครับ หลานน่ะมาม้าง เฮือน เอื้อยแม่เลียนที่ตายไปแล้วมาม้างเฮือนไปเฮ็ดคอกงัวว่าซั่น บ่บอกบ่กล่าวเพิ่นบ่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะมาศูนย์เฟ่งๆให้ ยายเลียนครับให้แม่เลียนนี่ครับผม มาเบิ่งมารับชมกันครับว่าเรื่องราวเป็นจังไดเนาะครับเนาะ ครับสวัสดีครับแม่เลียนสวัสดีคร
จ้าสวัสัดีจ้า
บครับผมเนาะอุ้ยเว้ารายละเอียดสู่ FC ฟังหน่อยครับฝันว่าจังไดก็ครับแม่เลียน
ฝันว่าเอื้อยเพิ่นขี่รถมอเตอร์ไซค์คันนั่นล่ะ คันของ คันแดงคันนั้นเพิ่นบ่ได้ขี่คันของเพิ่นเด้
โอ้ตัวนี้ขั้นของเอื้อยเนาะ
เออตัวนี้คันของเอื้อยเพิ่นขี่คันแดงเพิ่นมีผู้ชายผู้หนึ่งเพิ่นพาขี่มา
เอื้อยที่ตายแล้วนั่นบ่ครับ
เอื้อยที่ตายแล้วแล้วก็คล้ายๆนั่นล่ะคล้ายๆผีนานั่นล่ะเพิ่นพามา
อืมครับครับครับ
คล้ายๆผีนาล่ะผู้ดำๆจ่อยๆเพิ่นขี่รถคันนั้นเพิ่นมาส่ง เพิ่นก็นุ่งสิ้นสโลงล่ะสโลงเจ๊กนั่นล่ะเพิ่นก็ลงจากรถเพิ่นก็แนมพุ่นแนมพี่
ครับ
โตก็ว่าแต่เอื้อยบ่ทันตายเนี่ยว่ามึงตายคือบ่ทันตายว่ะ
ครับ
เพิ่นขี่เพิ่นมาจอดลง
ครับ
เพิ่นมาจอดลงเพิ่นว่าโอ้ยกูก็ว่ากูบ่ตายแล้วเพิ่นว่ากูนอนไปเพิ่นว่า
โอ้ครับครับ
กูนอนหลับไปกูก็เลย อันนั้น ว่ากูบ่ตายแล้วเพิ่นว่ากูว่ากูนอนหลับไผเผากู กูก็อยู่ซื่อๆอยู่กูว่ากูสลบไปเพิ่นว่า
โอ้ยังบ่ฮู้เนาะ
ยังบ่ฮู้เพิ่นว่า
อืมครับ
เพิ่นก็เว้าขึ้นคำหนึ่งเพิ่นว่าสองนี่ล่ะ
ครับ
อันนั้นกูตายไปสองคืน
ครับ
กูตายไปสองคืนเพิ่นว่าบัดนี้เพิ่นก็ว่าสองคืน7
ครับ
8 9คืนพุ่นล่ะเพิ่นว่า
เว้าแนวนี้นะ
เออ
โอ
7 8 9คืนพุ่นล่ะเพิ่นว่าจังซี่
้
กูว่ากูบ่ตายเด้เพิ่นว่ากูสลบไปซื่อๆไผเผากูกูก็สลบซื่อๆเพิ่นว่า
โอ้ยครับ
เว้ามาล่ะขนคิงลุกบัดนี้เพิ่นก็แนมเบิ่งเฮือนเพิ่น
ครับ
เพิ่นแนมเบิ่งแนมเบิ่งซ้ายเบิ่งเฮือนเพิ่นโตก็นั่งอยู่หั่นล่ะเทิงพ่อเด็กน้อยน่ะนั่งอยู่ ก็บ่ปากดอกโตก็ฮึว่ามึงตายแล้วคือมึงบ่ทันตายบ่ก็เลยว่าจั่งซี้นะ
ครับ
หน้ากูก็ไปเฮ็ดเป็นชื่อโอ้เฮือนกูก็ไปเฮ็ดเป็นชื่อกูล่ะเด้อว่า
อืม
บอกเพิ่นนั่นเพิ่นก็บ่ปาก บัดนี้เออคันมึงบ่ตายกูก็สิเอาเฮ็ดเอาเป็นชื่อมึงคืนว่า
ครับ
กูว่าแต่มึงตายว่าก็ว่างแต่เอื้อยบ่ตายอีหลี
ครับ
ผันนั่น
ครับ
กูก็สิให้มึงคืนว่าคันมึงอันนั้น กูได้เฮ็ดเป็นของกูแล้วชื่อกูแล้วกูก็เลยว่าแต่อันมึงบ่ทันตายแล้วว่าคันมึงยังอยู่กูก็สิให้คืนเป็นชื่อมึงคือเก่าก็ว่า
ครับครับครับ
เพิ่นก็แนมเบิ่งเฮือนเพิ่นแนมเบิ่งว่าเฮือนหลังนี้ก็เลยว่ามันแนมเบิ่งมันบ่ปากก็เลยว่าเฮือนหลังนี้นั่นให้หลาน
ครับ
หลานมันมาม้างเอาไปเฮ็ดคอกงัวมัน
ครับ
เอาให้หลานแล้วล่ะ
โอ้
บัดนี้เว้าขึ้นคำหนึ่งคือสิแม่นศูนย์ล่ะคือสะเม็นพึบๆขึ้น
ครับ
กูสินำไปหักคอของมึงเพิ่นว่า
ฮ้วยคือสร้างว่า
มึงบ่บอกกูเพิ่นว่า
โอ้ยตาย
ห่วยว่าสินำไปหักคอเฮ็ดหยังก็ว่าตายแล้วก็แบ่งกันว่าก็แบ่งกันกับหลานว่าสิไปหักคอหลานเฮ็ดหยังวะ
ๆอืม
เพิ่นเว้าคำเดียวล่ะเพิ่นก็ย่างปืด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 ไปพุ่นเข้าไปทางในบ้าน
อันโทษนะครับแม่เรียนในความจริงนี่อันหลานก็มาม้างเรือนเอาอีหลีอยู่บ่ครับ
ก็ม้างเอาอีหลีหลานก็ม้างว่าอันนั้นแบ่งกันคนละหลัง
โอ้ โอ
ก็ให้หลาน้ว่าให้หลานไปเฮ็ดคอกงัวมันจะไปเฮ็ดหยังก็สร้างมันว่า
ครับ อืม
ก็เลยให้มันไปศูนย์พึบพึบขึ้นกูสินำไปหักคอมึงเพิ่นว่า
โอ้ครับ
บัดนี้เพิ่นก็ย่างปืดปืดย่างเข้าไปในบ้าน
เพิ่นบ่มีลูกมีหยังซั้นบ่
บ่ลูกก็บ่มีผัวก็บ่มีผัวก็ตายแล้ว
โอ
ก็มีตั้งแต่พี่กับน้องแล้วก็ว่าแบ่งกันเนาะ
้ โอ้
ก็บ่ฮู้แล้วหรือมันสิบ่ได้บอกเพิ่นก็บ่ฮู้ดอกเฮาก็บ่ได้อยู่เฮาอยู่กรุงเทพ
ครับๆๆ โอ้ โอ้แม่เรียนก็ไปเฮ็ดงานแม่เรียนก็ไปเฮ็ดงานกรุงเทพพู้น
มันมาม้างเอานั่น แม่น
แม่เรียนก็บ่รู้มาม้างไปเลย
เออมาม้างเอาแต่พ่อเพิ่นฮู้อยู่มันก็โทรบอกอยู่ว่ามันสิมาม้างเอาหรือมันบ่ได้จุดธูปจุดหยังบอกมันบ่
อ๋อ โอ้ อืมอาจสิเป็นไปได้ก็ได้เนาะ
เออจะค่อยมันจะค่อยมาหายวื้อวื้ออยู่
ครับผม อืมครับๆๆโอ้ยคือสร้างเป็นแท้เนาะบาด
เพิ่นก็บอกแต่ตัวนั้นล่ะเพิ่นว่าสองเพิ่นว่าจั่งซี้กูอันนี้รับไปสองคืนเพิ่นว่า
อืมครับ
กับ 6 7 8 9มื้อเพิ่นว่า
อืมคันนี้
เออ
กับขี่มอเตอร์ไซค์คันแดงอะเนาะมา
ขี่มาใส่คันแดงนั่นล่ะมาเพิ่นว่า 26เพิ่นว่าบัดนี้เพิ่นว่า26เพิ่นก็หยุดกับ7
ทะเบียน
8 9มื้อเพิ่นว่า
โอ้ครับๆๆ
บัดนี้เพิ่นจะค่อยแนมเบิ่งเรือนค่อยได้บอกเพิ่นว่าหลานไปม้างเอาเพิ่นว่าเพิ่นนำไปหาคอนเบิ่งเว้าคำเดียวเท่านี้ล่ะเพิ่นก็จ้อนสินย่างเข้าไปในบ้าน
โอ้บ้านเลขที่ตัวใดล่ะครับตัวเพิ่นม้างออกน่ะ
บ้านเลขที่มัน389บ่หรืออิหยังดอก
389บ่
3อิหยังดอกโอ๊ย
เออจำบ่ได้ก็บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังแม่เรียนเอาตัวทะเบียนรถนี่ล่ะเนาะทะเบียนรถตัวอันที่เพิ่นขี่มานี่ล่ะเนาะครับเนาะเพิ่นทะเบียนรถตัวใดครับแม่เรียน
ทะเบียนรถเพิ่นก็อันนั้น6กมบัดนี้ก็มี2983มันล่ะทะเบียนรถเพิ่นนั่น
อืม ครับๆๆๆ6กม6กไก่มม้า2983เนาะ
แม่น
ครับผมแต่ผีป่ามาบอกตัวใดก่อนฮึ ผีป่ามาบอก226เลยเนาะ
2
62 62
2 6 6 2 6 2
โอ้62เนาะ ครับครับ
บัดนี้นอนหลับลงอีกให้เว้าให้ฟังแหน่เด้อบัดนี้นอนหลับลงไปอีกบัดนี้ตื่นขึ้นสะเดิดตื่นขึ้นย้านถึงย้านฝันเรื่องเอื้อย
ครับ
นอนหลับลงไปอีกผันว่าหมู่มานอนอากลากอยู่ในถึงเฮือนนั่นล่ะ
ครับ
เพิ่นนอนอยู่บัดนี้แม่ ได้เมียนหากก็ว่าหมู่เนาะหมู่กันเมียนหากหากก็หลายอุบาทอุบายท่วมเพิ่นอยู่
ครับ
เมียนเท่าใดตั้งแต่หลายบัดนี้ อันนี้พลิกขึ้นก็เมียนเสร็จอยู่จนว่า เสร็จหากเสร็จอันนี้หากเพิ่นน่ะเต็มเบิดจักขี่จักหากเพิ่นลุยเพิ่นว่าซั่น
อืม ครับโอ้
ลุยเพิ่นบัดนี้ ก็เลยขี่รถมาเพิ่นเมียนเพิ่นแล้วเกี่ยงแล้วก็ขี่รถมาเพิ่นอุ้มเด็กน้อยบัดอยู่ในเจ้าของนี่
ได้อุ้มเด็กน้อยอีก
ได้อุ้มเด็กน้อยขาวจูนพูนผู้บักใหญ่หนึ่งผู้ห้ญิงผู้บักใหญ่
ครับโอ ย บาดนี้เที่ยวนี่
กำลังสิอ้อๆแอ้ๆนี่ล่ะกำลังสิค้านนี่ล่ะ
อืมๆๆๆ
ได้อุ้มฮอดเด็กน้อยบัดนี้เอ้ามึงว่าเลขตัวนี้ออกมาคักแท้แล้วว่า
ครับ ตัวไหนล่ะแม่เรียนตัวไหนล่ะ
รถ มาแต่ว่าคือสิว่า26นี่เด้อได้ยินเอื้อยว่า2เพิ่นว่า เพิ่นอันนี้สรุปไป2 6 7 8 9เพิ่นว่าย่านแม่นออก26นี่ล่ะ
ครับ อืม อืม
ย่านว่าจังไดก็มาตัวนี้คักๆว่า
26กับ62
2662นี่ล่ะ
ตัวเดียวกันกับผีป่ามาบอกเนาะ
แม่นย่านแม่นตัวนี้คักๆล่ะก็เลยว่า
อืม
โทรศัพท์ให้อยากให้มาย้ำตัวนี้กันนะ
ครับ ทะเบียนรถก็6กไก่มม้า2983เนาะคุณแม่เรียนเนาะ
เออกับ 789ก็เอานำแน่หามันอันนี้เพิ่น
อืม ครับ
ล่วงให้บอกให้หน้าหาตัว
ครับ
ล่างตัวลุมตัวเทิง
รถคันแดงไปไสล่ะแม่เรียนมอไซค์
รถคันแดงพอเพิ่นขี่ไปยามป่า
ยามป่า
ยามปลาขาวนั่นเอามาเฮ็ด ได้ปลาขาวหลายเติบอยู่
อืม
ปลาขาวม่น
โอ้ครับครับครับ
ว่าสิเอามาเฮ็ดปลาแดกนี่
ครับครับใส่แล้วมาเบิ่งเบิ่งครับแม่เรียน
หลายเติบ
หากินก็เก่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่ กำลังใส่ขี้มันน่ะมีแต่ไข่มันดอกนี่นี่ นี่
อาโธ่เฮ็ดปลาแดกบ่ครับนี่
ว่าสิเอาเฮ็ดปลาแดกแช่น้ำปลานี่นี่
อื
เห็นมีแต่ไข่
เฮ็ดจั่งใดล่ะเอานี่ไปเฮ็ดจั่งใดใส่หม้องบ่หรือ
เพิ่นใส่หม้องเอานั่น
โอ
มีตั้ง้แต่ปลาม่นได้ปลาขาวม่น
ยครับหา ปาโธ่หากินเก่งเนาะแม่เรียนเนาะอืม
เอาเกล็ดออกแล้วล่ะเออ หลายอยู่พุ่น
ครับๆๆๆๆโอ้
อยู่ในอันนี้ก็หลาย
อืมๆล้างมือแม่เรียนล้างมือก่อนครับผมครับผมเนาะครับท่านผู้ชมเนาะโอ้หากินก็เก่งบอกเลขก็แม่นครับ <laughs> บอกเลขก็แม่นหากินก็หมานเนาะครับแม่เรียนนี่ นี่แหละครับ
งวดนี้มาแท้เด้อ
6ก6กม
พี่น้อง FC เอ้ยให้ถือเด้อลูกหลานเอ้ย
2983 ครับ
ได้กินได้อยาก
อื
เจริญเจริญรุ่งเรืองเด้อ
ม
FC
ครับอายุ
บ่าวแอม
อัน เอื้อยที่ตายไปแล้วจักปีแม่เรียน
74ย่างเขา75นี่ละแล้วตาย
อ๋อ74ย่าง75ครับ เนาะแต่จูงมอเตอร์ไซค์มาหานี่เป็นจูงมอเตอร์ไซค์คันแดงทะเบียนตัวนี้เนาะ
คันแดงมันล่ะเพิ่นขี่มาเพิ่น กดว่าคือสิแม่นเฒ่าจ้อยๆนั่นล่ะพามา
อืม
หรือสิ
ครับครับ คันนี้ก็เป็นรถเอื้อยเนาะนี่คันนี้เนาะ
แม่นคันนี้นี่เป็นรถเอื้อยนี่เพิ่นบ่ได้ขี่คันนี้ เพิ่นขี่คันแดงคันน่ะ
เออ ครับ
เพราะว่าเพิ่นเคยยืมได้เพิ่นก็สิมาเอาไปขี่น่ะคือ
อืมครับครับครับ
คันนั้นจั่งใดก็บ่ฮู้หรือเพิ่นสิมาใบ้ให้หวยก็บ่ฮู้ดอก
ครับผม อืมครับ ครับผมก็ขอบคุณแม่เรียนหลายๆเนาะมีหยังเพิ่มเติมบ่ครับ
ก็มีแค่นี้ล่ะ
ครับกราบขอบพระคุณแม่เรียนหลายๆที่ให้ตัวเลข
จ้าจ้า
เด็ดๆ FC กับบ่าวแอมเลาะทุ่งงวดวันที่หนึ่ง
ขอให้เข้าเด้อ FC ทั้งหลายเอ่ยให้เจริญรุ่งเรืองทำมาหากินก็ให้เจริญ
ครับผม งวดวันที่หนึ่งวันที่หนึ่ง ครับงวดวันที่หนึ่งครับกันยายนพศ2565ครับ ครับขอบพระคุณครับแม่เรียนสวัสดีครับ
จ้าหวัดดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าหวัดดีจ้า
ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของแม่เรียนก็แคปหน้าจอไว้ครับ ผีเอื่อยมาหากับผีหน้าครับขี่รถมอเตอร์ไซค์คันสีแดงคันเก่าเนาะครับที่ทะเบียนรถออก8383ตัวนี้แหละครับผม83เนาะครับเนาะ ทะเบียนรถก็คือ6กไก่มม้า2983ครับ ขี่รถมาหาแม่เรียนผีหน้าศูนย์ให้ล้านซ้าย มาม้างเฮือนแบบบ่บอกบ่กล่าวเนาะครับท่านผู้ชมเนาะว่าสินำไปหักคอว่าซั่น แล้วก็บอกเลขแม่เรียน 6226ก็ได้กลับกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแล้วก็เว้าแถมท้ายขึ้นมาอีกติดท้ายขึ้นมา789ว่าซั่นครับท่านผู้ชม789ว่าซั่นครับ นี่แหละครับตัวเลขของแม่เรียนก็แคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะ งวดวันที่1กันยายนพศ2565นี่ครับให้มีโชคใหญ่กับแม่เรียนต่อเนื่องเนาะครับเนาะ หลังจากแม่เรียนลงมาจากกรุงเทพ ก็ฝันแม่นเอาโชคมาฝาก FC ทันทีเนาะครับท่านผู้ชมเนาะอันนี้ก็ฝันอยู่บ้านครับบ่ทันได้กลับกรุงเทพอยู่นะครับท่านผู้ชมเนาะ 6226ครับท่านผู้ชมกับทะเบียนรถ2983ครับ6กไก่มม้าเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิราท่านผู้ชมไปก่อนครับ ให้มีโชคใหญ่กับแม่เลียนครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยๆครับ เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก FC ครับสิพาไปเบิ่งของดีครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะ
ครับ
อธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว
ลูก
ลูบหัวสาม
ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จั่งซี้ครับหมุนๆจั่งซี้ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งก็บ่รอช้าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถูกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถูกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ